กลายเป็นดาวรุ่งในวงการตลกไปแล้วนะคะสำหรับ สอง นักแสดงมากความสามารถทั้งแอน ทองประสมและกลัฟ คณาวุฒิค่ะ ที่ล่าสุดก็ได้ร่วมงานในภาพยนตร์ตลกสุดฮานะคะ อย่าง บัวผันฟันยับค่ะ ที่เตรียมจะเข้าฉายในโรงภาพยนตร์วันที่ ยี่สิบสี่ พฤศจิกายนนี้ งานนี้ทั้งคู่ได้ออกมาเปิดใจกับบทบาทใหม่ที่ไม่เคยเล่นที่ไหนมาก่อน พร้อมกับเผยว่าอยากเล่นในบทบาทตลกอีกค่ะ
เรื่องนี้น่ารักค่ะเป็นหนังที่แบบ
ครับ
ทำให้ทุกคนสบายใจนะคะ ไม่มีสาระอะไรค่ะ แต่มีแต่ความ <laughs> มีแต่ความมีแต่ความสนุก มีแต่ความน่ารั่กอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ใช
แล้วก็ไม่ต้องห่วงว่าจะเป็นพิษเป็นภัยอะไรกับครอบครัวนะคะ สามารถพาครอบครัวมาดูได้เลยค่ะ แอนว่าเนาะก็น่าน่าจะอย่างนั้นนะที่เราเล่นกันเองเรารู้สึกนี่แอนแบบยอมที่จะไม่ดูหนังก่อนเลยนะ
ใช่ครับ
อยากไปดูพร้อมคนดูจริงๆกับดูยัง
ใช่ ยังเลยครับ
เออเราไปดูพร้อมกันในวันนั้นเลย คือจริงๆแอนน่ะก็ใจอ่อนพร้อมรับหนังมาเยอะแล้วนะคะ แต่ว่าจังหวะช่วงหนึ่งมันก็ไม่ได้มีหนังติดต่อมาจริงๆนะ แต่ก็จะมีบางช่วงที่แบบมันไม่ใช่หนังที่แอนแบบไม่ใช่ไม่ดีนะคะ มันดีแล้วเราก็รู้ด้วย มันเล่นแล้วต้องดัง แต่ว่าแค่เรานึกวิธีเล่นให้เขาไม่ออกอะไรเงี้ย มันก็อาจจะมีการพลาดพลาดกันมาบ้าง หมายถึงว่าไม่ได้ไม่ได้เล่น จนมาถึงเรื่องนี้แอนก็เออเนื้อเรื่องเขาก็แบบ เอ่อมีอะไรให้เราได้ทำแปลกๆ แล้วพอจะเห็นภาพ แล้วก็เรื่องราวก็ยังมีอะไรให้จับต้องได้ ก็เลยรู้สึกอยากลอง แล้วก็ยิ่งเป็นแบบศาสตร์ของพี่ยอดเงี้ย เราก็รู้สึกว่าอยากมาเรียนรู้ เขาทำกันยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือเป็นของใหม่สำหรับแอน และแอนเป็นเหมือนแบบ baby เลย อย่างที่บอกว่าเป็นแบบเป็นเด็กอนุบาลที่เหมือนเหมือนการแสดงยังไม่ดีอ่ะ
ครับ
ยังไม่เก่งเท่ากับเนี่ย
อืม
อย่างเงี้ย
สามคนนี้คือแบบโอ้โห
เออ โหเขามายืนเฉยๆเขาเออปรมาจารย์จริงๆเรายอมรับ
ปรมาจารย์
แต่ถ้าเข้ามาฝั่งละครดราม่าเราก็เจ้าหญิงนะ
อ่าสู้ตาย
หมายถึงว่าเราก็ queen นะแล้วแล้วนี่ก็แบบว่า king นะ คือหมายความว่า เราก็ถนัดของเราอย่างนั้น แต่พอมาเนี้ยเราต้องยอมยอมเขาทุกอย่างอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ใช่ครับ
พี่แอนติดใจไหมกับหนัง comedy อย่างนี้
แอนอยากเล่น แอนอยากเล่นอีก และแอนรู้สึกว่าแอนยังเล่นได้ไม่ลึกพอ แอนอยากเล่นน่าเกลียดกว่านี้ แย่กว่านี้ หรือแบบว่าให้ทำไม่ห่วงสวยกว่านี้ ตลกกว่านี้
แน่นะไม่ห่วงสวย
อ่ะอย่างเช่นฉากพี่ไฮเขาแบบโดนผึ้งต่อยแล้วปากบวมเงี้ย
โอ้ โอ้โหซีนนี้ไฮไลท์มาก
เออ คือแอนอยากเล่นเองไง แอนอยากโดนผึ้งต่อยอะไรเงี้ย แต่เขาก็ไม่มาต่อยแอนไง ก็ไม่ต่อย ไม่ก็ไปขำที่เขาไง
ขอบคุณทุกคนมากเลยนะครับ ที่ติดตามพวกเราผ่านรายการ Entertainment Day นะฮะ แต่ว่าพวกเราก็มีอีกหลากหลายช่องทางครับ ไม่ว่าจะเป็นทั้งทาง YouTube แล้วก็ทาง Facebook ด้วย ซึ่งก็สามารถไป search กันได้ที่ True Inside นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ Subscribe กดกระดิ่งกันให้ด้วยนะครับ แล้วก็มีอีกหลากหลายช่องทางด้านล่างนี้ได้เลยครับ